ฟังหูไว้หู วงในเปิดฤกษ์ดีวันวิวาห์พระเอกตัวท็อปนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่วัน หมายถึงใครพระเอกคนไหนไม่ฟันธงเมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์ เค้ก เจ เค เอ็น สิบแปด ทวิตข้อความสุดฮือฮาว่า พูดลอยๆนะ ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ สิบเจ็ด กค สองศูนย์สองสอง น่าจะนะ น่าจะมีงานแต่งของพระเอกระดับตัวท็อปของวงการ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันกลัวหน้าแตก ซึ่งหากวันเดือนปีที่ว่าเป็นฤกษ์จริงก็เท่ากับจะเป็นการนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตเนี่ยก็แห่กันเดาว่าเป็นฤกษ์แต่งงานของพระเอกคนไหนกันแน่ โดยมีการคาดเดาชื่อพระเอกที่ว่า มีข่าวกำลังจะเข้าประตูวิวาห์กันหลายราย เช่น หมากปริญหรือเวียร์ ศุกลวัฒน์ แต่ฤกษ์นี้จะเป็นของใครเนี่ยก็คงต้องรอความชัดเจนกันต่อไปค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ